สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ KruApple มาสอนเด็กๆในบทเรียนฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีจ้านักเรียนทุกคน พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ววันนี้ครูจะมาสอนเรื่องกลอนสุภาพ กลอนสุภาพคืออะไร คือกลอนที่ใช้ถ้อยคำและทำนองเรียบๆนะ ได้รับความนิยมในการแต่งเพราะว่าเป็นพื้นฐานของกลอนหลายชนิดเลย แล้วมันก็แต่งง่ายมากๆนะ ถ้าเราเข้าใจกลอนสุภาพ เราก็จะสามารถเข้าใจกลอนอื่นๆได้ด้วย ก่อนอื่นเรามาดูกันว่ากลอนสุภาพเนี่ยจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ สิ่งแรกที่ต้องมีเลยก็คือคณะ คณะคืออะไร คณะก็คือจำนวนคำ จำนวนวรรค ที่เป็นข้อบังคับนะคะของกลอนแต่ละประเภทว่าจะมีจำนวนวรรคกี่วรรค มีจำนวนคำกี่คำนะคะ ต่อมาสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือสัมผัสค่ะ ขาดไม่ได้เพราะว่าอะไร กลอนจะไพเราะต้องมีสัมผัสนะคะนักเรียน ต่อมาสุดท้ายคือเสียงค่ะ เสียงอะไรคะ เสียงอะไร เสียงวรรณยุกต์ กลอนสุภาพเนี่ยจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่กลอน4กลอน6กลอน7กลอน8กลอน9นะ แต่ที่นิยมที่สุดคือกลอน8จ้า นิยมมากกลอน8มีหลากหลายคำประพันธ์เลยที่ได้พื้นฐานมาจากกลอน8นะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างครูจะยกตัวอย่างเช่น กลอน นิราศ กลอนนิราศคืออะไร กลอนนิราศก็คือ การเดินทาง นะ แต่งเกี่ยวกับการเดินทาง การเดินทางแล้วเป็นยังไง คิดถึงจ้ะ คิดถึงใคร คิดถึงคนรัก มีกลอนอะไรอีก กลอนดอกสร้อย กลอนดอกสร้อยเนี่ยก็ได้รูปแบบนะ มาจากกลอน8เช่นเดียวกัน กลอนดอกสร้อยจะขึ้นด้วย ขึ้นต้นด้วย อะไร ด้วย เอ๋ย ลงท้ายด้วย เอ๋ย นะคะ มีกลอนชนิดอื่นๆอีกอะไรเอ่ย กลอน บทละคร นะ กลอนบทละครก็จะขึ้นต้นด้วยเมื่อนั้น เมื่อนั้น บัดนั้น มาจะกล่าวบทไป แต่วันนี้นะครูจะสอนนักเรียนในเรื่องของฉันทลักษณ์ของกลอน8นะคะเป็นพื้นฐานของกลอนทุกชนิดเลยแต่งกลอน8ได้กลอนอื่นก็ไม่ยากเหมือนกันเดี๋ยวไปดูแผนผังกันนะคะ สำหรับแผนผังของกลอน8นะคะเดี๋ยวครูจะ เอาตัวแผนผัง เข้ามาให้นักเรียนดูนะ ทีนี้ลองตอบครูสิว่าแผนผังที่ครูเอามาให้เนี่ย เป็นแผนผังกลอน8ทั้งหมดกี่บท ถ้านักเรียนตอบว่า1บท เป็นคำตอบที่ผิดนะเพราะว่าที่นักเรียนเห็นอยู่เนี่ยมันมีทั้งหมด2บทนะคะนี่เขาเรียกว่า1บท นะ อันนี้อีก1บทรวมกันเป็น2บทนะที่ครูเอาให้ดูอันนี้ ตรงนี้นะคะคือ1บท ในกลอน1บทเนี่ยจะมีจำนวนบรรทัดนะครูเรียกว่าบรรทัดก่อนนะจะได้เข้าใจง่ายๆบรรทัดอย่างนี้นี่บรรทัด นะคะบรรทัดแรก ในคำศัพท์ภาษากลอนเนี่ยเขาจะเรียกว่า บาทเอก นะอีกหนึ่งบรรทัดตรงนี้ เขาจะเรียกว่าบาทโท เพราะฉะนั้นกลอน1บทจะมี2บาท1บท มี2บาทก็คือบาทเอกและบาทโท ทีนี้มาดูว่าใน1บทเนี่ย มันจะแบ่งออกเป็น4วรรคด้วยนะตรงนี้เปลี่ยนปากกานิดนึง เปลี่ยนสีปากกาให้เห็นชัดๆนะคะตรงนี้ คือ1วรรค2วรรค3วรรค และ4วรรค แต่ละวรรคก็จะมีชื่อเรียกนะคะวรรคแรกเราจะเรียกว่าวรรคสดับ วรรคที่2ตรงนี้วรรคที่2เรียกว่าวรรครับ วรรคที่3เรียกว่าวรรค รอง วรรคที่4เรียกว่าวรรคส่ง นะ ก็คือสดับ รับ รอง และส่ง นะสดับ รับรองส่ง นะมาสรุปกันนิดนึงกลอน 1บท มี จุดจุดจุด บาท มีกี่บาทคะนักเรียน กลอน1บทมี2บาท ก็คือ บาทเอก แล้วก็บาท โท นะคะ ต่อมากลอน1บท จะมี จุดจุดจุด วรรค มีกี่วรรคคะนักเรียน กลอน1บทมี กี่วรรคคะ4วรรคค่ะ ก็คือวรรคอะไรบ้าง สดับ รับ รอง และสุดท้ายคือส่ง นะคะ อันนี้คือกลอน1บท ทวนนะ กลอน1บทมี2บาท คือบาทเอก บาทโท กลอน1บทมี4วรรค คือวรรคสดับ รับ รอง ส่ง ทีนี้มาดูจำนวนคำกันบ้างนะคะ จำนวนคำเราดูตรงไหน จำนวนคำนะคะ ที่ครูวงกลมไว้เนี่ยนี่นะ วงกลมเนี่ย ในแต่ละวรรค ควรจะมีตั้งแต่ จำนวนคำ แต่ละวรรค ควรจะมีตั้งแต่8ถึง9คำ นะ8ถึง9คำเนี่ยจะทำให้กลอนเนี่ย ไพเราะนะ8ถึง9คำ แต่ในที่นี้เวลาเราเขียนฉันทลักษณ์เราก็จะเขียนเป็นสัญลักษณ์ไว้8คำ นะคะ8คำหรือ8พยางค์9คำ9พยางค์ นะคะ ทีนี้ มาดูเรื่องของสัมผัสบ้างนะ อันนี้เป็นเรื่องของคณะซึ่งกำหนดว่าจะมีกี่วรรคจะมีกี่คำผ่านไปแล้ว ครูขออนุญาตลบนะ เพราะตอนนี้มัน ดูมองไม่เห็นเลย ลบออกก่อน ต่อมานะคะ เรามาดูที่เรื่องของคำสัมผัสกันบ้างนะคะ สัมผัสที่ครูจะพูดถึงก็คือสัมผัสนอก หรือสัมผัสบังคับนั่นเอง ทีนี้คำว่าบังคับเนี่ย มันตายตัวอยู่แล้วนะคะ ว่าจะต้องปฏิบัติตาม จะต้องมี จะต้องทำนะคะ คำสัมผัสที่เราจะต้องบังคับมันเลยในกลอน8ว่าจะต้องให้มันสัมผัสกันเนี่ย ก็คือดูนะคะ คำสุดท้าย ของวรรคสดับ จะส่งสัมผัสไปยังคำที่3ของวรรครับ หรือ คำที่5 และคำสุดท้าย ของวรรครับจะส่งสัมผัสต่อไปอีกค่ะที่คำสุดท้าย ของวรรครอง และคำที่3ของวรรคส่ง แล้วก็เหมือนเดิมค่ะอาจจะเป็นคำที่5ก็ได้ แค่นี้ก็คือสัมผัสบังคับ ของกลอน8นะคะ1บท แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะแต่งกลอน สักทีหนึ่งนะคะก็ น่าจะแต่งสัก2บทพอมันมี2บทขึ้นไปนะคะก็จะมีสัมผัสที่เพิ่มเข้ามานั่นก็คือสัมผัส ระหว่างบทคำสุดท้ายของวรรคทรงจะต้องส่งสัมผัสไปยังคำสุดท้ายของวรรครับ ในบทต่อไปนะคะตรงนี้คือระหว่างบท สัมผัสระหว่างบทนะคะ ในส่วนอื่นๆเราแต่งเพิ่มไปกี่บทก็ตาม คำสัมผัสมันก็จะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม เด็กๆลองทำตามดูนะคะลองโยงเองดู ตามนี้ ส่งสัมผัสกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองดูไว้นะเดี๋ยวครูจะลองให้เด็กๆเนี่ยทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ อันนี้ก็คือเรื่องของสัมผัสบังคับนะคะกลอนสุภาพจะต้องมีสัมผัสตามนี้ทีนี้เราลองไปดู ตัวอย่างกลอนสุภาพกันบ้างอันนี้ครูยกมาจากกลอนสุภาพของสุนทรภู่นะคะจากเรื่องพระอภัยมณีเดี๋ยวเราลองอ่านพร้อมกันนะคะแล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน ตรงนี้เป็นบทประพันธ์ ประเภทกลอนแปด เราลองมาดูว่า คำสัมผัสที่เมื่อกี้นี้นะคะเพิ่ง เรียนไป มันสัมผัสกันอย่างไรตรงไหนบ้าง เรามาดูคำสุดท้าย ในวรรคแรก ลงด้วยคำว่านุชมันต้องไปสัมผัสกับคำที่เท่าไหร่คะ คำที่3ลงด้วยคำว่าสุด นุชกับสุด นะอันนี้ได้สัมผัสแล้วแต่ถ้ามันสัมผัสไปแล้วในคำที่3คำที่5จำเป็นต้องสัมผัสไหมไม่จำเป็นนะคะต่อมาเรามาดูคำนี้ค่ะนด ต้องไปสัมผัสกับคำว่าลด แล้วลดยังต้องมาสัมผัสกับคำว่าคด แค่นี้เองค่ะ แค่นี้เองนี่คือเรื่องของคำสัมผัสนะคะลองมาดูตัวอย่างต่อไป เป็นบทประพันธ์ของสุนทรภู่ อีกเช่นเคยจากเรื่องพระอภัยมณีนะคะได้พูดถึงเรื่องของความรักเอาไว้นะเขาย่อมเปรียบเทียบความว่ายามรัก แต่น้ำผักต้มขมชมว่าหวาน ครั้นรักจางห่างเหินไปเนิ่นนาน แต่น้ำตาลว่าเปรี้ยวไม่เหลียวแล เราลองโยงสัมผัสกันดูสิคะว่า เป็นยังไงได้ไหม รัก สัมผัสกับคำว่าผัก หวาน สัมผัสกับคำว่านาน นานนานนะคะนาน สัมผัสกับคำว่าตาล เห็นไหมไม่ยากเลยนี่คือสัมผัส บังคับที่จะต้องมีเนาะ ลองมาทำเติมกลอนสุภาพกันดูอันความคิดวิทยาเหมือน อะไร ประเสริฐจุดๆซ่อนไว้เสียในจุดๆสงวนคมสมนึกใครจุดๆจึงค่อยจุดๆเชือดฟันให้จุดๆคุณครูมีคำมาให้ ครูมีคำมาให้นะคะ ง่ายมากๆจริงๆแล้วบทเนี้ย เด็กๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว เรามาดูเฉลยกันว่าเป็นคำว่าอะไรบ้างเวลาที่เราแต่งคำประพันธ์เนี่ยเราจะต้อง นอกจากมันจะสัมผัสกันแล้วนะ ความหมายมันต้องได้ด้วยห้ามลืมตรงนี้เด็ดขาดนะคะบางทีเนี่ยเวลาคุณครูสอนเนี่ยเด็กจะหาคำมาสัมผัสกันนี่แหละค่ะแต่ความหมายไม่ได้แบบนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะอันความคิดวิทยาเหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอะไรเหมือนอาวุธ ประเสริฐอะไรล่ะที่จะมาสัมผัสกับคำว่าวุธได้ นี่ไหมนี่ไหมคำว่าสุดตรงนี้ ประเสริฐสุด ซ่อนไว้เสียใน อะไรดีในอะไรดีตอนนี้ยังไม่รู้ใช่ไหมตรงเนี้ยมันจะต้องมาสัมผัสกับ คำนี้ใช่ไหมล่ะ มาสัมผัสกับตรงนี้ งั้นถ้าเรายังไม่รู้เราลองดูก่อนว่าสงวนคมสมนึกใคร ใครอะไรดี ใครฮึกฮัก ทีนี้มันลงด้วยฮักตรงเนี้ยแปลว่าตรงเนี้ยด้านบน ก็ต้องเป็นคำว่าอะไร ซ่อนอะไรไว้ซ่อนไว้ในไหน ซ่อนไว้ในฝัก ลองอ่านทวนนะ อันความคิดวิทยาเหมือนอาวุธ ประเสริฐสุดซ่อนไว้เสียในฝัก สงวนคมสมนึกใครฮึกฮัก จึงค่อย เหลือคำว่าอะไร เหลือคำว่าชัก เหลือคำว่า บรรลัย อันไหนล่ะที่มัน สัมผัสกับคำว่าฮักตรงนี้ คำว่าชัก จึงค่อยชักเชือดฟันให้บรรลัย เป็นไงง่ายไหม ทำได้เนาะเก่งมากๆนะคะ ทีนี้ KruApple ก็ขอจบการ สอนเรื่องกลอน8ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ทีนี้ถ้าเด็กๆอยากจะ แต่งกลอนสุภาพให้ไพเราะเนี่ย มันยังเหลืออีกหนึ่งสิ่งที่เรายังจะต้องเรียนรู้กัน นั่นก็คือเสียงของวรรณยุกต์ ตอนนี้เราได้เรื่องของ คำสัมผัสจำนวนวรรคจำนวนคำในกลอนแล้ว เรื่องของวรรณยุกต์ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อในชั่วโมงหน้า
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ฉันทลักษณ์ของกลอนสุภาพไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะแต่งกลอนสุภาพให้ไพเราะนะคะ เรายังต้องไปเรียนรู้เรื่องของเสียงวรรณยุกต์ท้ายวรรคเพิ่มเติมกันอีกนะคะ จะเป็นยังไงรอติดตามที่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยว KruApple จะมาบอกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย